ธรรมนัส เยือนเมืองนนท์ สั่งการชลประทานเร่งปรับปรุงประตูระบายน้ำกลางคลองบางใหญ่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยา ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจราชการ โครงการปรับปรุงประตูระบายน้ำกลางคลองบางใหญ่ ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมล โดยมีนางระวีพรรณ แก้วเพียงเพ็ญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายชุติมันต์ สกุลพราหมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นายผดุงศักดิ์ ผ้าเจริญ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนนทบุรี นายยงยุทธ วงศาไฮ ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 11 นายมงกุฎ เศรษฐเอกพันธ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมล นางสาวปาจรี แน่นหนา เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดนนทบุรีร่วมให้การต้อนรับ และให้ข้อมูลสำหรับคลองบางใหญ่ เป็นทางน้ำชลประทานสายหลักที่มีส่วนช่วยในการบริหารจัดการน้ำทั้งในช่วงฤดูแล้งและฤดูฝน มีคลองย่อยๆที่เชื่อมต่อกันหลายสาย เช่น คลองอ้อมนนท์ คลองบางกอกน้อย และคลองนราภิรมย์ รวมทั้งยังเป็นคลองที่ใช้สัญจรทางเรือผ่านประตูระบายน้ำกลางคลองบางใหญ่ ซึ่งเป็นอาคารชลประทานหลักในการบริหารจัดการ แต่เนื่องจากประตูระบายน้ำดังกล่าว มีอายุการใช้งานมากกว่า 70 ปี และมีขนาดเล็ก ไม่สอดคล้องกับการใช้งานในสถานการณ์ปัจจุบัน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลจึงได้ร่วมกับอำเภอบางใหญ่ ลงพื้นที่ตรวจสอบและศึกษาสภาพพื้นที่ และเร่งหาแนวทางแก้ไข โดยวางแผนปรับปรุงประตูระบายน้ำกลางคลองบางใหญ่ จากเดิมขนาด 6.00 คูณ 4.50 เมตร จำนวน 1 ช่อง เป็นขนาด 6.00 คูณ 6.00 เมตร จำนวน 2 ช่อง พร้อมประตูเรือสัญจรขนาด 6 คูณ 6 เมตร จำนวน 1 ช่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยา อีกทั้งยังใช้เป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางบกและทางน้ำ ป้องกันน้ำเค็มรุกเข้าพื้นที่ บรรเทาปัญหาภัยแล้ง และช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน เนื่องจากนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือท่องเที่ยวได้ตลอดลำน้ำ หลังรับทราบปัญหาและแนวทางแก้ไข ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบหมายให้กรมชลประทานเร่งดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยเสนอของงบประมาณในปี 2568 เพื่อช่วยลดปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ ถือเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน และสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำที่ยั่งยืนต่อไป สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน